รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสตัวนี้จะเป็นเดรสผ้าไหมสลาฟนะคะพี่ตัวนี้เนาะจะบอกว่าลูกค้าผ้าดีมากๆเลยเนื้อผ้าเขาละเอียดนะคะพี่และเนื้อผ้านิ่มเนื้อเบาเย็นใส่สบายนะคะพี่ตัวนี้ผ้านะคะพี่ไม่มีซับในนะคะพี่และเนื้อผ้าไม่ยืดนะไหมสลาฟอย่างดีนะตัวนี้งานเขาเป็นคอกลมแบบนี้นะคะพี่แล้วก็แขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยตัวนี้ผ้าดีมากๆแนะนำเลยนะคะพี่เนื้อผ้าเขาเย็นใส่สบายเลยแขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะงานเป็นของสาวอวบนะและตัวนี้มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างค่ะพี่ใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกนะคะส่วนด้านหลังนะคะพี่ก็เป็นลายสวยๆแบบนี้เลยผ้าดีมากๆค่ะพี่ผ้าไหมสลาฟอย่างดีเนื้อผ้าของเขาลื่นนะคะพี่เบาเย็นใส่สบายตัวนี้เนื้อละเอียดมากๆเลยอยากให้ลองค่ะพี่ ผ้านะคะไม่มีซับในและตัวนี้เนื้อผ้าไม่ยืดรุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบสองนิ้วความยาวชุดนะคะพี่อยู่ที่สี่สิบเจ็ดนิ้วนะเป็นชุดเดทนะคะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะพี่จะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะเป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่รุ่นนี้นะขอให้โปรพี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะพี่พี่เอาไปแค่สองสามเก้านะพี่ฟังสีที่พูดไปหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่ขอเรียกสีม่วงนะตัวนี้จะเป็นสีม่วงอกหน้าผ้านะคะพี่ห้าสิบสองนิ้วความยาวชุดสี่สิบเจ็ดนิ้วนะคะพี่ให้โปรสำหรับคนที่กดติดตามช่องสองสามเก้าเท่านั้นสีม่วงนะคะพี่สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบสองนิ้วความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบเจ็ดนิ้วนะให้โปรแค่สองสามเก้าเท่านั้นสีนี้เป็นสีเขียวนะคะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะตัวนี้จะเป็นแดงตุ่นๆแบบนี้นะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ให้โปรแค่สองสามเก้าเท่านั้นค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะถ้ารับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดรสไหมสลับอย่างดีเลยค่ะพี่บอกเลยว่าเนื้อละเอียดมากๆตัวนี้อยากให้ลองเลย อกหน้าผ้านะคะพี่ห้าสิบสองนิ้วความยาวชุดสี่สิบเจ็ดนิ้วให้โปรแค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะเท่านั้นค่ะถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงตุ่นๆนะคะตัวนี้นะ สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวค่ะลายสวยมากๆเลยตัวนี้นะคะผ้าใส่สบายสุดๆเลยสีนี้จะเป็นสีฟ้านะคะพี่ตัวนี้นะและสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะพี่ตัวนี้ลายสวยมากๆเลยสองสามเก้าเท่านั้นจ้า